เพชรโมอีสทรง Fancy Shape ในไทยรุ่นไหนยอดนิยมมาดูกันค่ะ เรียงจากบนลงล่างนะคะ จะเป็น Cushion Emerald Radiant Princess Oval Trillion Heart Round Marquise Pear ซึ่งทรงที่เห็นอยู่นี้จะเป็นทรงที่เราเห็นบ่อยที่สุด ร้าน Moissanite Crown จำหน่ายเพชรโมอีสแบบขายส่งและก็ขายปลีก ทุกเม็ดคัดเกรดพรีเมียมพร้อมใบเซอร์ GRA ตั้งแต่ไซส์ 4 mm ขึ้นไปค่ะ เพชรโมอีสทรง cushion cut หรือทรงหมอน ลักษณะเด่นจะเป็นทรงสี่เหลี่ยมจัตุรัสหรือสี่เหลี่ยมผืนผ้า ทั้งสี่มุมจะเป็นแบบมุมมนคล้ายๆ หมอนนุ่มๆระหว่างความเหลี่ยมของ Princess และความโค้งของ Round เจียระไนแบบ Brilliant Cut ทรงเดียวกันกับทรงกลม จึงทำให้ทรงนี้สะท้อนแสงได้ดีมาก รู้สึกที่ได้จากทรงนี้นะคะ จะเป็นโรแมนติก หวานนุ่มนวล ดูคลาสสิกแต่ไม่เชยค่ะ ให้ลุคที่เรียบหรูแบบละมุน มีความวินเทจแบบนิดๆ แบบไม่ตั้งใจเหมาะกับคนที่ชอบความหวานแต่ว่ามี detail ค่ะ เท่านั้นยังไม่พอทรงนี้ยังกระจายแสงสีรุ้งได้ดีมากเหมือนกันกับทรงกลมเลยค่ะ เพชรโมอีสทรง Emerald หรือทรงเหลี่ยมยาว เป็นทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้าขอบตัดเฉียงทั้งสี่มุม เหลี่ยมด้านในถูกเจียระไนแบบ step cut หรือขั้นบันได ความลึกทางสายตาเมื่อมองเข้าไปจะให้ความรู้สึกเหมือนกระจกใส เพชรทรงนี้นะคะ ให้ความรู้สึกเรียบหรูดูแพงแล้วก็มีระดับสะท้อนความนิ่งสุขุม เหมาะกับคนที่ไม่ชอบความวูบวาบเกินไป แต่เน้นความเนียบค่ะ ทรงนี้เหมาะกับใครก็ต้องเน้นย้ำเลยนะคะสำหรับใครที่ชอบความหรูหราเรียบก็ต้องทรงนี้เลยค่ะ Emerald เพชรโมอีสทรง Radiant ลักษณะเด่นจะเป็นทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้า หรือบางทีใกล้เคียงกับทรงจัตุรัส มุมทั้งสี่ด้านตัดเฉียงแต่จะไม่แหลมแบบ Princess เจียระไนแบบ Brilliant Cut ถึง 70 เหลี่ยมด้วยกัน ทรงนี้จะให้ความรู้สึกหรูหราทันสมัย ลุคมั่นใจ มีพลังออร่า ดูแพง เด่นที่สำคัญของทรง Radiant ก็คือประกายสวยพอๆกับทรง Round แต่มีรูปทรงเหลี่ยมที่แตกต่าง มุมมนช่วยให้ไม่เกี่ยวเนื้อผ้าไม่บาดมือ ที่สำคัญถ่ายรูปขึ้นสุดเล่นไฟ แสงตกกระทบพุ่งทุกองศาระยิบระยับมากค่ะ เพชรโมอีสทรง Princess หรือทรงเจ้าหญิง เป็นทรงสี่เหลี่ยมจัตุรัส หรือบางรุ่นอาจจะออกเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าแบบสั้น เจียระไนแบบ Brilliant Cut ทำให้มีเหลี่ยมเยอะและไฟแรง มุมทั้งสี่มุมเป็นแบบแหลมคม ถ้าใส่ตัวเรือนดีๆ จะยิ่งเด่น Princess จะให้ความรู้สึกที่ทันสมัยแต่ยังคงความคลาสสิก สง่างามแต่ไม่หวานเกิน มีความมั่นใจแฝงอยู่เหมาะกับคนที่มีคาแรคเตอร์โดดเด่น จุดเด่นของทรง Princess ก็คือประกายไฟวิบวับชัดมาก เม็ดดูเต็มพื้นที่เหมาะกับคนที่อยากได้แหวนที่ดูหรู เป็นทรงที่ดูแพงโดยธรรมชาติ รุ่นนี้ถ้านำไปทำแหวนชูก็คือให้ลุค Princess เจ้าหญิงจริงๆ เพชรโมอีสทรง Oval Cut หรือทรงวงรี ลักษณะเด่นวงรีคล้ายไข่เจียระไนแบบ Brilliant Cut ปลายรีทั้งสองข้างช่วยเพิ่มความยาวให้เม็ดเพชรโดยไม่ต้องเพิ่มกะรัต มีเหลี่ยมประมาณ 16-58 เหลี่ยมช่วยสะท้อนแสงและประกายได้ดีมาก Oval Cut ให้ความรู้สึกที่คลาสสิกแต่ทันสมัย เรียบง่ายแต่ดูแพง ให้ความรู้สึกอ่อนหวาน มีเสน่ห์ละมุนแต่ไม่จืด จุดเด่นก็คือทรงนี้เม็ดดูใหญ่กว่าน้ำหนักจริง ถ้านำมาทำแหวนทรงนี้จะใส่แล้วช่วยให้นิ้วดูเรียวยาวค่ะ เพชรโมอีสทรง trillion หรือเรียกว่าทรงตรีสามด้าน เป็นทรงที่ไม่ค่อยเหมือนใครมีเอกลักษณ์ค่อนข้างเฉพาะตัวมาก ขอบอาจจะโค้งเล็กน้อยหรือเหลี่ยมคมก็ได้ มักใช้เป็นเม็ดข้าง side stone หรือเป็นเม็ดเดี่ยวสำหรับคนที่ชอบความทันสมัยเพชรทรงนี้จะสะท้อนแสงแบบเฉียงๆทำให้ดูวิบวับแนวอวกาศ ทรงนี้ถ้านำไปทำแหวนเม็ดชูเดี่ยวนะคะ จะเหมาะกับนิ้วเรียวหรือนิ้วสั้นก็ได้ เพราะปลายสามเหลี่ยมจะช่วยทำให้นิ้วมือเนี่ยดูเรียวมากขึ้นค่ะ เพชรโมอีสทรง heart หรือทรงหัวใจ ลักษณะเด่นทรงหัวใจที่ชัดเจน มีรอยเว้าตรงกลางด้านบน ส่วนปลายแหลมด้านล่างเจียระไนแบบ brilliant cut ทำให้ประกายไฟแวววาวชัดเจน ความรู้สึกที่ให้ของทรง heart โรแมนติก น่ารัก มีเอกลักษณ์ เป็นทรงที่พูดแทนใจโดยไม่ต้องเอ่ยสักคำ สื่อถึงความรักความพิเศษ การให้อย่างจริงใจ จุดเด่นของทรง heart ก็คือเป็นทรงที่ rare ลูกค้าหลายท่านชอบ เพราะไม่ค่อยเหมือนใคร ยิ่งเป็น moissanite เกรดดีจากทางร้านจะยิ่งเห็นรูปหัวใจที่คมชัดเจน เพชรโมอีสทรง round brilliant cut หรือทรงกลม ลักษณะเด่นจะเป็นทรงกลมสมมาตร 360 องศา เจียระไนแบบ brilliant cut 57-58 เหลี่ยม เป็นทรงที่คำนวณออกมาเพื่อให้องศาเกิดไฟสีรุ้งและประกายขาวมากที่สุด จึงกลายเป็นทรงที่เปล่งประกายที่สุดในโลกของอัญมณี และคลาสสิกเหนือกาลเวลา เพชรโมอีสทรงมาคี หรือที่เราเรียกกันว่าทรงเรือหรือทรงตาแมว ลักษณะเด่นจะเป็นทรงรียาวปลายแหลมทั้งสองด้าน เจียระไนแบบ brilliant cut ลุคแบบราชวงศ์ฝรั่งเศส เพราะมีที่มาจากคำสั่งของกษัตริย์หลุยส์ที่ 15 อยากให้มีทรงเพชรคล้ายทรงริมฝีปากของพระมาดาม รู้สึกที่ให้หรูหราแบบมีประวัติศาสตร์ เรียวยาว แพงสง่างาม ให้ลุคผู้หญิงที่มีรสนิยมไม่ชอบอะไรที่ซ้ำใคร และอีกจุดเด่นหนึ่งของทรงมาคีก็คือเม็ดดูใหญ่เกินจริง โดยที่ไม่ต้องใช้จำนวนกะรัตเยอะ ถ้านำมาทำแหวนใส่แล้วนิ้วมือดูเรียวมาก เพชรโมอีสทรง pear cut หรือทรงหยดน้ำ เป็นรูปร่างผสมระหว่างทรงกลมและทรงมาคี ปลายด้านหนึ่งกลม ปลายอีกด้านหนึ่งแหลม คล้ายทรงหยดน้ำ เจียระไนแบบ brilliant cut แพรจะให้ความรู้สึกที่อ่อนหวานแต่คมเฉียบ ดูหรูมีศิลปะ ดูแบบไม่ธรรมดา ให้อารมณ์โรแมนติกแฝงความมั่นใจเหมือนผู้หญิงที่ดูหวานแต่ก็ไม่ยอมให้ใครมองข้าม เด่นของ moissanite ทรงแพรนะคะ รุ่นนี้กระจายไฟได้ดี สะท้อนแสงระยิบระยับ และด้วยทรงที่ยาวทำให้เม็ดดูใหญ่เกินความจริง โดดเด่นไม่ซ้ำใครต้องทรงแพรค่ะ